ข้อยสะอ่อน ก็กะหล่ำ สะอ่อน สรุปไม่ได้กินนะคะเพราะว่ามันมีปลาร้าแต่หัวหัวปลาเนี่ยก็มีส่วนผสมของปลาแดกอยู่แต่ก็อดกินเอา เอาขนมไหมหนู หมดไป กินโลดเดี๋ยวมันสิหมดอายุ <laughs> คอยว่าย่านมันหมดอายุก็เลยฟ้าวกินให้ข้าเจ้า <laughs> อืม บางทีมันกินไปแล้วสิเลย ท้องมันจะเป็นแผลมันกินกลางปากเนาะ น้ำน้ำจีนเขากินไม่ได้มีปลาแดกเนาะมีปลาร้านะคะในตะนังเบิงเขาเจ้า มันรู้ทวงงองแม่อ้วนๆซะละตุ๊ปุติบิแม่
ถ้าอาบในห้องน้ำที่ห้องปิดก็สิพ่อพ่อฟังอยู่ดอก
<laughs>
ที่เครื่องถนนบุญเนี่ยใครอยู่ดอก แต่ห้องท่านนี่ตี
เอาบ่มีติบ่มีนะขนมอุ่นบ่
นี่ดีครับ
มีอยู่แมันบ่
บ่ครับ จำ หลังคาเปิดฟ้าต่างหากล่มท่อเข้าไปนี่
โอ้ยบรรยากาศอย่างดีเบิ่งตะเว้นเบิ่งอีเกิงติ
บ่ตั้งกับบ่บ่ตั้งจากอาบน้ำที่ทงนะครับ
กูปีหนาวปานนี้บ่
มีการบ่ปานนี้นะผมว่า
อันแคทมี่เพิ่นไปอาบน้ำข้างนอกนะเพราะว่าอันน้ำตาลอาบเนาะเพิ่นละใส่อันขี้อันคืออันไอ้ครีมอาบน้ำที่ว่าอันแบบเย็นไหม ที่แบบเย็นน่ะ เพิ่นก็ห้องอู้อากอู้อาก <laughs> ทั้งหนาวทั้งเย็น ว้ายห้องกากๆอยู่เพิ่น หนาวพ่อพ่อไม่เย็นนั่น ครีมอาบน้ำ น้ำก็เย็นพอแห้งแล้วมันครีมอาบน้ำ ขูดจ้าขูดไอ้มะละกอนะคะข้อยก็บ่ได้กินน้ำข้าวเจ้าดอก น้ำข้าวปุ้นก็บ่ได้กิน ก็มีอาหารอย่างอื่นอยู่จ้าที่บ่มีปลาร้าบ่มีบ่ของดอง
ครับจิ้มกับปุ่น
โอ้ข้อยอยากกินอยู่ข้อย มันมีปลาแดกอะ ของมักได้ข้าวปุ้นเนี่ย อันเฮ็ดเวียกแน่จ้ามีแต่กินบ่เฮ็ดอิหยังมีแต่กินกับนอนทำทามาเฮ็ดความดีทำทามาขูด ทำทามาขูดนำเขาเจ้าจ้ะมันมีเวียกหยังดอกข่อยอะน่ะ ขูดนี่ก็อยากกินก็กินบ่ได้เด้ ฮู้ว่ามีอย่างจั่งซี้น่ะก็ว่าเขาผู้เฒ่าว่าเนาะไก่บ่ให้กิน ไข่บ่ให้กินก็ฟังผู้เฒ่าแหน่ผู้เขาเกิดก่อน
คือว่าเอาหน่อยเดียวเลยข้าวคือเต็มจานแล้วเลยครับ
<laughs> ก็นึกว่ามีอัน มีเครื่องน้ำอุ่นนะคุณหมองเนาะ
ไม่ใช่บ่
โอ้ยของก็ได้อาบช่วงที่บ้านเจ้าเพศให้อ่ะล่ะ ตะกี้ของตายไปว่ายอยู่ หนาวให้
ก็คิดก็คิดอยู่กับบ่บ่เห็นบางเนี่ยนะครับ
เขาบ่ตอนมันใส่ได้อยู่เด้
แต่ตอนนั้นมัน ใช่ได้อยู่ป่ะครับ
แม่นเขาก็ว่าหนูก็ใช้ได้อยู่แม่ว่าสั่นกูกี้ว่าเอาบัดแม่เปิดมันคือมาเป็นอุ่นไว้หยัง เขาไปเฮ็ดให้มันก็บ่ขึ้นนะ
แต่ว่ามันก็ตันแห้งแล้วก็ไอ้ฟิลเตอร์มัน มันตัน
อันไหน
ฟิลมันมีฟิลเตอร์กรอง
อาสิ้นตัวสิถาม
นะ
แซ่บแซ่บ คนกินข้าวปุ้นกัน
แซ่บแซ่บแซ่บไม่แซ่บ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 
คนกินข้าวปุ้น
พอดีแล้วบ่จ้า อยากหูนะ
พอแล้วครับ
เมื่อก่อน
ผู้ใด
เลยอยากอยากนวดกับเส้นน้ำตาลเนาะ
งาน
นักจัด
เฮ็ดแบบนั้นไว้กลางๆเนาะเพื่อเขาอยากเขาบ่นั่น
หาแนวยากให้แม่ครัวหลายให้แม่ครัวเศร้าเมียแน่
กินเข้มก็
บ่ ว่าจะหาแนวยากให้แม่ครัวหลายแม่ครัวเศร้าเมีย
อันไหนอันไหนแม่ยายนวลเฮ็ดหยัง แม่ยายนวล เจ้าจะเฮ็ดหยังให้เพิ่นเฮ็ดหยังก่อ
บ่แม่นบ่น้ำเอียอีด คนอาหารทานมากี่เขา
โอ้ยทานอยู่หลังบ้านดิ
ไอ้เตี้ย มันต้องมีทอดพริกแห้งด้วยนี่
ถูกเอาจริง จ้าทอดพริกแห้งจ้าสาระแหน่เอ้ย
อ่ะให้แม่ครัวเศร้าเนี่ยจ้า
สำหรับคนมาเผ็ด นั่น
แต่งเออ
ได้ที่สอง
บ่เรียนเด้ออย่าฟาดตะหลิวมาทันทีเด้อ
สิ
บ่
มันสิเป็นเขาให้อันลืมอัดวิดีโอ <laughs> ดีนะมันเป็นไลฟ์สดไปอัดวิดีโอ
เคยเคยไปกินในงานทุ่งศรีเมืองนะไม่เตี้ย ทุกร้านต้องมีพริก
อยู่ไสทุ่งเมืองอันกะเอ้ยอันนี้บ่ยโสธรบ่
พริกแห้งทอดเด้ อยู่อุดรเนี่ย
เอ้า เจ้าเป็นคนอยู่หั่นบ่ บ่
ผม
เป็นงานอยู่หั่น
ผมไปอยู่อุดรสิบปีนะครับกำลังกลับมาบ้านบางสองสามปีครับ
อ๋อ
ผมมาอยู่อุดรตั้งแต่ปีสี่เจ็ดครับปีห้าเก้า
ให้อันให้แม่ครัวเมื่อให้น้ำให้
สี่เกียรติบ่
ครับ
ปีสี่สามก็คลอดในปี
ให้น้ำให้ทา เฮียนเนี่ย
สี่สาม
ใช่ล่ะ เดี๋ยว
ปีสามผมยังบวชเรียนอยู่ขอนแก่นอยู่เลย
อืม
ปีที่เจ็ดผมไปตอนคืออยู่ตั้งกลอยู่อุดรอยู่ซอยจินตคาม ไปอยู่จนลืมว่ามันบ้านเจ้าของอุดร
นี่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 
ก็ซอยอินทข้ามก็ซอยบ้านบิ๊กอยู่หั่น
จ้าจ้า
บ้านบ้านน้ำตาลเงื่อนน้ำตาลอยู่กติดกับ ห้องแถวคนเช่านั่นเขามีห้องแถวคนเช่านะ
กะว่า แต่งไว้เพิ่นแล้วแล้วจังไปอาบน้ำจังมาเฮ็ดต่อบัดนี้
โซนนั่นแพงหมดแล้ว
ให้เขาเจ้าหากิน
แพงที่ดินแพง มันสิบยี่สิบล้านติขอล็อกของน้ำตาล อันนี้คูณเบิดว่าไหมแม่ คูณมัดบอก
ฮะ บ่เห็น โอ้ขวด
โอ้ย
อัน ขวดจังไดจังหนึ่งก็ได้แม่เนาะเพราะว่า
มันสิบ่เหลือบ่
เพราะว่าเดี๋ยว ขวดไปเรื่อยๆนะ จะเอาลงไปขวดตารางก็ได้ เขานั่งเรียนไปนั่งขวดไปนั่ง
เออเอาละซ้ำนั่นซะก่อน
บ่แล้ว เฮ็ดมันแล้วล่ะเนาะ
ซ้ำนั่นซะก่อนไม่นก ผู้มันขูดเขาไว้จังซั่นล่ะ
แม่นมันสิบ่กรอบนะ
อยากจากอุดรมาฮอดบ้านยังคือฮอดอุดรย่อมย่อมย่อมอยู่
แม่เตี้ยเอาเขาเนี่ย
อืมแต่ว่าบ่แม่นคนอุดร
มันหากินง่าย
เอาเขาเนี่ยจ้า
บ่
เขาเจ้าบอก
เขาเจ้า
แค่เขาเจ้า
เขา
ว่าอุดรมันหากินง่ายไง
เมืองอุดรมันบ่ได้ใหญ่ส่ำอันขอนแก่นเด้เนาะ
โอ้ใหญ่กว่าแล้วครับ
บ่ โน
เดี๋ยวนี้ความเจริญถ้าถ้าถ้า
กะสร้างหนูก็ยังการันตีว่าขอนแก่นใหญ่กว่า อีหลี
หนู
อีหลีขอนแก่นใหญ่กว่า อีหลี
คือถ้าว่า
หนูเพิ่งไปมาบางใดขอนแก่นอุดรหนูเปรียบเทียบกันแล้ว
ถ้าว่าความเจริญสู่มันอุดรมาได้
ความเจริญแม่นเพราะว่ามันไปทางหนองคายเนาะถนนอันมิตรภาพ
หลายใส่ใส่
คือ คือตอนนี้อุดรน่ะ ทั้งรอบเมืองทั้งเบิดน่ะ มันมีห่างซี่ห่างห่างมองคนน่ะ รอบด้านเลยครับเดี๋ยวนี้
ป๋อก็สวยแต่ตั้งหนาว นั่งร้องเพลงถึกใจอยู่
ผู้ใดเป็นนักไม่แย่งเหมือนเนี่ยนะ
อ้าวอัศนีวสันต์
แม่นก
จะเป็นพวกมาไล่ผมนี่
ลูกเคยลูกเคยไม่เที่ยวตั้งนี่เองมา
ลูกไผ่คืองาม ลูกไผ่คือรอบ่อันนี้
ลูกไผ่ <laughs> ลูกไผ่
นี่นี่นี่ นะนี่พอคอยลืมข้าว
พี่เต้ให้ได้กินอ่ะ
ไป
ถือกาเลย
เออ พ่อ คนนี้อย่างมัน
เขาไปเพิ่นกัน
อันท่านผู้ใส่ไปใส่ย่อหมอลงไปช่วยเด้อบัดนี้ เมื่อนหมดนี่
โชคดีแล้วผมเป็นผู้หญิง
นั่นลูกหมอเขาหมอนั่นก็ก็ได้
เอาไปเลยบ่แม่
แม่น
นั่นนั่นหมอเขาหมอน้อยนั่น
มันมีโต๊ะตั้งอยู่แล้ว
ตักกิน
ไปกินไป
เดี๋ยวแม่แม่
ไปบ่ห่อนบ่
แม่ก็สิย่อขึ้นลงไปน้ำย่อลงไปช่วย มาไป ไปไปว่าเด้อ โอ้แม่นเพื่อนนั่นว่านี่เรียกไป ย่อซอยกันนะ
ว่าหลังใส่น้ำไง
ย่อไปเลย ปุ่นนั่น ปุ่นก็มี
เอาไปข้างล่างบอก
จ้า
ไปเออเอามาซอยเนี่ยลูก
อันนี้เลยนะต้อยเขาอยู่บนนี้ดิ
อันไหนน่ะ
ปุ่น
พอ ขอบคุณพ่อแล้ว
เอาไว้ข้างล่าง
เอาน้ำมันลงไปกันลงไป เอาเมียนไว้สักก่อน เมียนเก็บให้สักก่อนเนี่ย
ก่อนยกไปบ่
เขาสักก่อนน่ะนะก็สิว่าแต่จังมันเล่นของคุณ
เกือบไปเฮียใส่บุกก็ลืมเกือบใส่บุกบ่ายเด้อข่อย ไปทัวร์เหรอเด้ออ้าวแล้วก็ลืมหอติดโทรศัพท์
ถอดใจ
เป็นคักเด้อ อีหลี ดีนะบ่
วอน วอน วอนซื่อๆเด้ บ่แมันวอนเด้วอนเฉยๆเด้ จิตใจอาวรณ์ วอน ลงมาต่ำคือเรา
คุณสาววันนี้สวัสดีครับผม วันนี้จะมารายงานข่าวอะไรครับ
ดีครับ สวัสดีครับเอ่อคุณนักข่าวกิตติมศักดิ์
ค่ะ ช่วงนี้โดน
ข่าวนะ
โดนแทะบ่อยๆนะช่วงนี้มีแต่คนแทะข่อยแหม
เขาเบิร์นแฮะแม่
แฮนบ่
เฮ้ย
คือแฮนไม่ได้ก็ต้องแทะน่ะโดนแทะทั้งวัน
แซ่บแซ่บได้หรอบอกพี่ตุ้ย
แม่น้องหน้านี่ตาม สายตามันเศร้า ถ้ากระเทนอย่างจ้า